ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแป้งนะคะ วันนี้แป้งจะพามาชมคอนโดย่านอ่อนนุชค่ะ โครงการนี้นะคะ ตั้งอยู่บนซอยอ่อนนุช สี่สิบหก ค่ะ เดินทางสะดวกเส้นสุขุมวิทศรีนครินทร์นะ ชื่อโครงการว่าลุมพินีวิวสุขุมวิท สี่สิบหก ค่ะ คอนโดนี้ต้องบอกว่าเป็นทำเลทองมากๆ คือทะลุไปยันเส้นอื่นก็ได้เนาะ แล้วก็ห้องนี้นะ ขนาดอยู่ที่ ยี่สิบสาม ตารางเมตรค่ะ เป็นโครงการของลุมพินี ต้องบอกว่าลุมพินีอ่ะแบ่งแปลนได้ดีมากๆ ยี่สิบสาม ตารางเมตรอะแต่ดูใหญ่แล้วก็พื้นที่ใช้สอยอะคือครบมากๆเลย มีทั้งห้องนอน ห้องนั่งเล่น ห้องครัว แล้วก็ห้องน้ำ แล้วก็มีระเบียงที่กว้างมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงแป้งจะพาไปชมห้องกันนะคะ มากันที่โซนแรกของเรานะคะ นั่นก็คือโซนห้องนั่งเล่นนั่นเองค่ะ ห้องนั่งเล่นนะก็ต้องบอกว่าใหญ่แล้วก็กว้างมากๆเลย ก่อนอื่นนะแป้งจะเสนอตัวนี้ก่อนเลย นี่ก็คือ Digital Door Lock นะคะ ตัวนี้นะสามารถใช้งานได้หลายระบบมากๆเลย ทั้งลายนิ้วมือ key card รหัสผ่าน หรือว่าจะเปิดปิดผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ แล้วนอกจากนี้ยังมีกุญแจให้ด้วยเผื่อว่าใครอ่ะแบบถ่านหมดอะไรเงี้ยก็สามารถใช้กุญแจไขเข้ามาในห้องได้เลยนะคะ นี่มาที่มุมแรกเลยจะเป็นมุมโซฟาของเรา โซฟานี้จะเป็นโซฟาขนาดสามที่นั่งนะ คือกว้างมากๆ แล้วก็นั่งได้หลายคนมากๆเลย แล้วหลังโซฟาของเรานะก็คือจะมีผนังไม้บิวให้ ตัวนี้ก็คือจะเป็นแต่งคิ้วเนาะสวยงามมากๆ เขาเรียกว่าไม้ เอช เอ็ม อาร์ ค่ะ ก็คือทำให้ห้องอะดูกุ๊กกิ๊กดูมี detail อะไรเพิ่มขึ้น แล้วก็เรามีติดโคมไฟมาให้ด้วยเนาะ เป็นโคมไฟเสริมอะไรเงี้ยเผื่อ อยากให้แบบห้องดูสว่างขึ้นหรือว่าทำให้ดูสวยงามมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็บนฝ้าของเราก็จะมีไฟดาวไลท์ส่องลงมาที่ผ้า หรือใครอยากจะปรับมาส่องตรงโซฟาส่องที่ตัวเราเวลาอ่านหนังสือก็ได้นะคะ นี่เรามองมาที่ปลายโซฟาเราจะเจอโต๊ะกลาง โต๊ะกลางตัวเนี้ยสวยงามมากๆเลย คือมันทำให้ห้องอะดูแบบมินิมอลมากขึ้นเป็นแบบมูจิสไตล์อะไรเงี้ย นี่ แล้วฝั่งตรงข้ามโซฟาของเรานะคะ ก็จะเป็นทีวี ทีวีตัวนี้เป็นสมาร์ททีวีขนาด สี่สิบ นิ้วเลย คือดูได้ทั้ง Netflix YouTube หรือว่าจะเล่นอินเทอร์เน็ตก็ได้นะ เป็นของใหม่แกะกล่องเลยค่ะ คือกล่องยังอยู่อยู่เลยนะ แล้วก็จะมีชั้นวางทีวีให้ ชั้นวางทีวีตัวเนี้ยจะเข้าเซตกับชั้นวางของ ก็คือแบบ built-in เยอะมากๆ แบบ ไว้วางของไม่ต้องกลัวว่าแบบห้องจะมีที่เก็บของไม่พอเลย ห้องนี้คือแบบครบมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็ที่พิเศษไปอีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือพื้น พื้นห้องนี้จะเป็นไม้ เขาเรียกว่าไม้กระเบื้องยาง เอส พี ซี ค่ะ ก็คือมันจะเป็นคล้ายๆกระเบื้องเนาะ กันน้ำ กันปลวก แล้วก็ไม่ลามไฟ คือบางทีถ้าสมมติว่าเราอะเผลอทำไฟหล่นลงไป ถ้าเป็นลามิเนตมันก็อาจจะไหม้ได้เนาะ แต่ถ้าเป็นกระเบื้องยางอะคือมันก็จะแบบดับไปบนนี้แหละ ก็คือจะไม่ติดไฟ แล้วก็ไม่บวมด้วย ไม่ต้องกลัวปัญหาเรื่องแบบ พื้นบวมพื้นแตกอะไรเลยค่ะ แล้วก็รับแรงกระแทกได้ดีมากๆด้วย เดี๋ยวต่อไปแป้งจะพาไปดูโซนห้องนอนนะคะ มากันที่โซนห้องนอนของเรานะคะ ระหว่างโซนห้องนอนแล้วก็ห้องนั่งเล่นเนี่ยเราก็จะมีประตูกระจกเนาะเป็นแบบสามบานกั้นห้องให้ด้วยเผื่อบางคนน่ะอยู่ในห้องนั่งเล่นเนาะแล้วบางคนอยู่ห้องนอนอ่ะคือแบบเสียงมันจะได้ไม่ตีกันเนาะคนนึงทำงานคนนึงนอนก็คือจะไม่มีเสียงรบกวนซึ่งกันและกันเลยค่ะในห้องนอนของเรานี่จะมีเตียงขนาดอันนี้จะเป็นเตียงขนาดห้าฟุตนะก็คือแถมเตียงห้าฟุตพร้อมฟูกให้ไปเลยแล้วก็ห้องในพิเศษอย่างนึงก็คือใต้เตียงอ่ะมันจะมีลิ้นชักเก็บของได้ด้วยนะคือต้องบอกว่าห้องนี้สเปซเยอะมากๆแต่พอดีอันนี้มันบังก็เลยดึงโชว์ไม่ได้เนาะนี่จะมีลิ้นชักข้างใต้เตียงให้ด้วยแล้วก็หัวเตียงเราจะมีโต๊ะวางของขนาดเล็กให้เผื่อบางคนแบบอยากจะวางมือถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่แล้วเราก็มองมาที่มุมหัวเตียงของเราอันนี้พิเศษมากเพราะมันจะมีผนังคิ้วตกแต่งเนาะแล้วมันจะไม่ได้มีแค่จุดเดียวนะมันมีตรงนี้ด้วยนี่ก็คือทำให้ห้องอะดูมี detail มากขึ้นแล้วก็เหมือนเดิมค่ะไฟดาวไลท์เหมือนในห้องนั่งเล่นเลยส่องมาที่ภาพสวิตช์เปิดปิดจะอยู่ตรงหัวเตียงเลยเผื่อบางคนแบบปิดไฟทั้งห้องแล้วพอจะมานอนค่อยมาปิดไฟดาวไลท์ตรงนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็หัวเตียงเราก็มีปลั๊กให้ด้วยเผื่อบางคนจะชาร์จมือถืออะไรเนาะก็คือปลั๊กครบมากๆเยอะมากๆเลยห้องนี้ นี่แล้วมองมาที่มุมปลายเตียงของเราจะเป็นตู้เสื้อผ้านั่นเองค่ะตู้เสื้อผ้าห้องนี้จะเป็นแบบ built-in เนาะต้องบอกว่าจุมากๆเลยคือมันก็จะมีราวให้นะทั้งชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างค่ะแต่ว่าจะรกนิดนึงเนาะ นี่ แล้วห้องเนี้ยจุดเด่นอีกอย่างเลยก็คือวิวค่ะวิวต้องบอกว่าวิวโล่งมากๆเนี่ยทุกคนลองดูสิ คือมันจะไม่มีตึกมาบังเลยเนาะเป็นวิวแบบวิวธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ติดผ้าม่านให้ด้วยตัวนี้ก็เป็นม่านกัน ยู วี นะแต่ว่าอันนี้จะกันได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะคือถ้าใครอยากนอนตื่นสายก็ปิดม่านไปได้เลย นี่เดี๋ยวแป้งจะพาไปดูโซนถัดไปนะคะเป็นโซนห้องครัวค่ะ มากันถึงโซนห้องครัวนะคะนี่ห้องครัวเราก็จะหน้าตาแบบนี้เลยมุมนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานเนาะแล้วก็ถ้าใครทำอาหารนะสามารถตั้งเตาไฟฟ้าตรงนี้ก็ได้แล้วก็ช่องนี้จะเป็นช่องสำหรับวางไมโครเวฟแล้วก็อันนี้จะเป็นช่องตู้เย็นก็คือเพื่อนๆสามารถซื้อเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ามาใส่เพิ่มเติมได้ค่ะแล้วก็มองมามุมฝั่งตรงข้ามอันนี้จะเป็นโต๊ะอาหารก็คือเราได้เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วหรือบางคนอาจจะประยุกต์เป็นโต๊ะทำงานก็ได้ค่ะเพราะว่าแบบมันเป็นโต๊ะที่ค่อนข้างใหญ่เนาะแล้วก็มีลิ้นชักเก็บของให้ด้วยเนี่ยเผื่อจะใส่เอกสารอะไรอ่ะก็คือใส่ได้เลย นี่จะประมาณนี้เลยเก้าอี้ก็จะเป็นสไตล์นี้น่ารักกุ๊กกิ๊กแล้วก็อันเนี้ยต้องบอกว่าแข็งแรงมากๆนะคะไม่ใช่ของกองแกงนะเป็นของอย่างดีเลย นี่แล้วเดี๋ยวเราไปดูระเบียงกันระเบียงห้องนี้ต้องบอกว่า นี่ก็คือใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วก็ได้ติดตะข่ายกันนกไว้ให้แล้วคือไม่ต้องกลัวปัญหาแบบนกบินเข้ามาทำรังในช่องแอร์เลยนะเพราะว่ามีตะข่ายให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากตั้งเครื่องซักผ้าก็คือสามารถตั้งได้นะฝาบนหรือฝาหน้าก็ได้เพราะว่าพื้นที่เหลือเยอะมากๆเลย นี่เราจะมีปลั๊กไฟแล้วก็ท่อน้ำเดินไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูโซนสุดท้ายกันนะคะเป็นโซนห้องน้ำค่ะ มากันที่โซนสุดท้ายของเรานะคะนั่นก็คือโซนห้องน้ำนั่นเองค่ะห้องน้ำต้องบอกว่ามีแบ่งโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งได้ชัดเจนมากๆถ้าใครอยากให้มันแบบชัดเจนกว่านี้สามารถนำผ้าม่านมาติดเพิ่มก็ได้นะเพื่อกันน้ำกระเด็นมาโซนแห้งค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะพวกสุขภัณฑ์ในห้องเนี่ยต้องบอกว่าเป็นของดีมากๆเลยอย่างเช่นอ่างตรงนี้เป็นยี่ห้อ Charmer เนาะส่วนชักโครกก็จะเป็นของ American Standard ค่ะแล้วก็พิเศษสุดๆคือเรามีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยเป็นของใหม่อันนี้จะเป็นยี่ห้อ Sharp นะแล้วตัว shower เนี่ยจะเป็นยี่ห้อ Hafele คือเป็นของดีแล้วก็ของใหม่หมดเลยนะ นี่ห้องน้ำคือจะได้ประมาณนี้เลยจะไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป เดี๋ยวยังไงแป้งจะพาไปสรุปรายละเอียดตัวห้องให้ฟังนะคะไปกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนหลังจากชมมาครบทั้งห้าโซนแล้วชอบกันไหมเอ่ยโครงการนี้นะคะชื่อโครงการว่าลุมพินีวิวอ่อนนุชสี่สิบหกค่ะห้องนี้นะจะขนาดยี่สิบสามตารางเมตรราคาล้านต้นๆเท่านั้นเองผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พัน บาทค่ะเงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทอ่ะก็สามารถเป็นเจ้าของห้องนี้ได้แล้วคือยังไงอ่ะถ้าเราอยากรู้ก็สามารถทักมาสอบถามกันได้นะคะว่าเงินเดือนเท่านี้มีภาระหนี้สินเท่านี้สามารถกู้ซื้อคอนโดได้ไหมค่ะ เดี๋ยวแป้งจะสรุปรายละเอียดโครงการนี้ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะโครงการนี้นะคะก็คือตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดอยู่ในซอยอ่อนนุชสี่สิบหกค่ะตัวส่วนกลางเนาะเราก็จะมีฟิตเนสให้แล้วก็มีร้านสะดวกซื้อมีรปภรักษาความปลอดภัยตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็มีพวกร้านซักรีดอะไรให้ครบเลยค่ะจะอยู่หน้าโครงการเนาะก็ใครที่สนใจก็คือต้องรีบนัดมาดูเลยนะเพราะว่าต้องบอกว่าที่เนี่ยฮอตมากๆเลยใครที่สนใจก็ทักมาสอบถามกันได้นะคะตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยเดี๋ยวยังไงวันนี้แป้งขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย